ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายลดหน้าท้องกันค่ะสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปฟิตเนสก็สามารถลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันได้ค่ะบนเตียงก็สามารถออกกำลังกายได้เลยค่ะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ว่าแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ยืดเหยียดก่อนนะคะวางเท้ากว้างออกไป วางมือลงด้านหน้าขยับขาตึงๆนับห้า สี่ สาม สองและหนึ่งมือซ้ายแตะเท้าขวายืดเปิดแขนขึ้นด้านบน ทำสลับข้าง สี่ สาม สองและหนึ่งมือทั้งสองประสานด้านหลัง ก้มลำตัวลง สองและหนึ่งค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมามือจับเอว ยืด ปลุกพลังสดใสยามเช้าไปด้วยกัน สองและ หนึ่งสองมือประสานยืดขึ้น ฮึบหายใจเข้าออกลึกๆ เมื่อพร้อมแล้วเราจะมาลดหน้าท้องด้วยท่ายืนมือแตะไปที่ใบหูด้านหลังยกขาขึ้น โน้มตัวลงมาด้านหน้าข้อศอกแตะไปที่เข่า ซ้ายขวานับหนึ่ง เยี่ยมค่ะ ใครก็ออกกำลังกายตามครูซาร่าได้ Low Impact ไม่เจ็บหัวเข่า ลดหน้าท้องง่ายๆ ข้อศอกปิดบ่าที่เข่าโน้มตัวลง โน้มตัวลงมาด้านหน้าขยับ เยี่ยมมาก ต่อเนื่องเลย แข็งแรงไปด้วยกัน เยี่ยม สาม สอง และหนึ่งแขนขึ้นด้านบน งอเข่า ขึ้นด้านหน้า เยี่ยม ต่อเนื่องไปด้วยกันค่ะสำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบพื้นฐาน ยกขาขึ้น เขมวหน้าท้อง สวิงแขนให้สุดทำสิบครั้งซ้ายขวานับหนึ่ง ปลุกพลังบวกบวกยามเช้าไปด้วยกันค่ะ เยี่ยมมาก คนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายก็สามารถทำได้ สาม สอง และหนึ่ง คราวนี้เราจะลงกับพื้นเลย ลงมา วางเท้า ขยับ บิดลำตัวเกร็งหน้าท้อง twist ใคร advance ยกเท้าลอย คนเพิ่งเริ่มต้น ดูนะคะ ด้านหลังวางเท้าได้เลย ซ้ายขวานับหนึ่ง twist บิดลำตัวเยอะๆ ได้ในส่วนของเอวด้วย เยี่ยมมาก ต่อเนื่อง ท่านี้นะจะลดเอวด้วย บิดเยอะๆ เกร็งหน้าท้องลำตัวนะคะ ดูครูนะคะ หลังไม่ค่อมงอ พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยเอนด้านหลังลงไปหน่อยนะคะ จะได้เกร็งหน้าท้องสาม สอง และหนึ่งวางเท้าลง มือแตะที่ใบหู จากนั้นยกขึ้นแตะ อ่าเยี่ยมมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย วางเท้าลงไปกับพื้นแบบนี้เลย บิดลำตัวเยอะๆ จะลดในส่วนเอวของเราด้วย ใครไหวเท้าลอยเลย ใครไม่ไหว แค่ยกและบิดลำตัวพอ ทุกคนสามารถทำได้ท่าง่ายๆ สาม สอง และหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนข้าง เหมือนเดิมบิดลำตัว เยี่ยมบิดมา วางเท้าไว้กับพื้นและบิด เยี่ยมค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น วางเท้าแตะและค่อยขยับแบบนี้ ข้อศอกแตะไปที่หัวเข่า ใคร advance ยกเท้าลอยและบิดลำตัว ขออีกสามครั้ง สาม สอง และ หนึ่ง เยี่ยมมาก พักหายใจ สาม สอง และหนึ่ง ไปต่อเลย วางข้อศอกลงด้านหลัง เตะขาเข้าและออก ยืดเข้ายืดออก เยี่ยมมาก หายใจเข้าออกลึกๆ โอเค straight ขาตรง ซ้ายขวานับหนึ่ง ต่อเนื่องไปด้วยการปลุกพลังบวกมา สดชื่นลดหน้าท้อง ใครอยากมีรูปร่างสวยๆนะคะ ก็ต้องเล่น weight ด้วย bodyweight แบบนี้นะคะ หรือว่าการลดหน้าท้องใช้แรงต้านนะคะ จากน้ำหนักตัวเอง สอง และหนึ่งอ่ะดึงลำตัวขึ้น คราวนี้เรากางแขนออก กางแขนค่ะ ยกขาวางลง ดึงขึ้น เพิ่มนับหนึ่งเยี่ยม สอง เราทำสิบครั้งเท่านั้น แต่สำหรับใครที่ advance ฮึบ ก็เท้าลอยได้เลย คนพื้นฐาน วางเท้าเลยนะคะ เหมือนนักเรียนของครูด้านหลัง ขออีกห้าครั้งค่ะห้า สี่เยี่ยม สาม สอง และหนึ่งอ่าวางเท้าลงหายใจเข้าออกลึกๆนะจ๊ะ จากนั้นค่ะเราจะทำทีละข้างเอนตัวมาด้านหลังเอนตัวมาด้านหลังยก สลับ เยี่ยมมากค่ะ ดึงขึ้น สิบครั้งเท่านั้นซ้ายขวานับหนึ่ง คนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นหน้าท้องสามารถทำตามได้เลย ท่าง่ายๆแบบนี้ ค่อยๆฝึกเราจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขออีกห้าครั้ง ซ้ายขวานับหนึ่ง ดึงลำตัวขึ้นฮึบ เยี่ยมมาก แต่สำหรับใครที่ advance ดึงเท้าลอยได้เลย สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้าออกลึกๆค่ะนักเรียน อ่ะคราวนะคราวนี้นะคะวางเท้าราบลงมาเลย ค่อยๆนะคะ นอนราบลงมา แล้วดึงขึ้นเรียกว่า straight leg sit up ขาตึงๆไว้หายใจเข้าออกลึกๆเยี่ยมมากค่ะดึงขึ้นมาเกร็งหน้าท้อง up เยี่ยม สี่ เกร็งหน้าท้องไว้เขมวหน้าท้องหลังตรงๆหกเยี่ยมขึ้นมา เจ็ด แปด เก้าขาตรงๆนะคะ และสิบค่ะ สุดยอดมากๆคราวนี้นะคะนั่งขาตรงเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆยืดเหยียดไปด้วยกันดันส้นเท้าออกนะคะมือสองข้างประสานแล้วยืดขึ้นด้านบน ดันส้นเท้าออกไป เราจะรู้สึกนะคะว่าต้นขาเราตึงแล้วค่อยๆยืดนะคะ หายใจเข้าออกเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ดึงเท้ากลับมาตรงกลาง เท้าสองข้างประกบกันนะคะ แล้วขยับขาขึ้นและลงค่ะเรียกว่า butterfly ค่ะ ใครไหวก็ก้มลงมาเลยนะคะค่อยๆเดินมือมาด้านหน้า หายใจเข้าออกลึกๆยืดต้นขาด้านในนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆนะจ๊ะอย่ากั้นลมหายใจค่ะนั่งขัดสมาธิค่ะมือสองข้างประสานด้านหลัง แล้วก้มลำตัวลงด้านหน้า จากนั้นค่ะค่อยๆดึงลำตัวขึ้น นั่งนะคะทับส้นเท้านิดหนึ่งเอาเท้านะคะไว้ใต้สะโพกเลยนะคะยืดในส่วนของหน้าขาค่ะ สำหรับใครที่ไหวนะคะค่อยๆวางมือมาด้านหลัง ยืดในส่วนของหน้าขานะคะ สี่ สาม สองและหนึ่ง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะออกกำลังกายกันหน้าท้องแข็งแรงกันเลยทีเดียวค่ะแล้วเราออกกำลังกายด้วยกันประจำแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะหลังจากออกกำลังกายกันอย่างหนักสำหรับหน้าท้องหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นหน้าท้องกันเลยนะคะอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเราฝึกทุกวันเราจะแข็งแรงขึ้นค่ะอยากลดหน้าท้องนะคะต้องควบคุมมื้ออาหารด้วยนะคะและต้องทานโปรตีนให้ถึงด้วยครูซาร่าเลือกโปรตีนเสริมแองเจไลท์ค่ะ มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะแล้วเรามาออกกำลังกายนะคะทุกวันจันทร์อังคารและพุธทางททบห้าค่ะ Morning Fit with Zara หลังเคารพธงชาติแล้วเรามาพบกันค่ะ